ข่าวต่อมานะคะไปชมการแข่งขันกีฬาที่โรงเรียนอนุบาลนาแกผดุงราชกิจเจริญ จังหวัดนครพนมค่ะ จัดการแข่งขันกีฬาสี เด็กนักเรียนนั้นแต่งตัวกันมาสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะมาร่วมกิจกรรมเดินพาเหรดกลุ่มนี้มาในชุดอัศวินรีไซเคิลพิทักษ์สิ่งแวดล้อม ด้านการแข่งขันกีฬานั้นมีผู้ปกครองมาร่วมแข่งขันด้วยค่ะ กีฬาที่แข่งขันนั้นจะเกี่ยวข้องกับเหนียวไก่แหมกระแสเหนียวไก่มาถึงที่นี่เลยนะคะ เริ่มจากการกินวิบากเหนียวไก่ เป่าแป้ง กินกล้วยกันแล้วมาถึงด่านสุดท้ายให้กินส้มตำเหนียวไก่ค่ะ ทั้งร้อนทั้งเผ็ด กินจริงจังขนาดนี้อิ่มไปหลายวันแน่ๆค่ะ ส่วนกีฬาชนิดนี้ชื่อว่าวิ่งผลัดเหนียวไก่ วิ่งมาถึงเพื่อนแล้วก็ต้องเอากระติบข้าวเหนียวคล้องคอให้เพื่อน แล้วก็ส่งไม้ไก่ย่างให้ถือวิ่งต่อกันไป
ครบแล้วให้นั่งนะคะ
สุดท้ายแข่งขันเตะปี๊บค่ะ ปี๊บแต่ละใบนั้นหวานแหววเชียวนะคะ มีการแต่งหน้าแต่งตาเป็นไก่ มีงอน มีปาก มีตา สีสันสดใสเชียวค่ะและสำหรับผู้ที่ชนะได้ที่หนึ่งรับรางวัลเป็นเหนียวไก่นั่นเองค่ะ มาถึงสเก็ตข่าวส่งท้ายนะคะ ยังคงอยู่กันที่เรื่องของการแข่งขัน